บรรยากาศตอนเช้าในศาลาสิ้นคิดนะครับ หลังจากที่พระเจ้าพระสงฆ์ บิณฑบาตมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลาสิ้นคิด นะครับ ทางแม่ชีก็จะได้ จัดเตรียมนะครับ ภัตตาหารต่างๆ เพื่อถวายแก่พระสงฆ์ แล้วก็แม่ชีในตอนเช้านะครับ
อันนี้ ไม่ต้องแยก
อันนี้เป็น ด้านหลังศาลา นะครับ เช้านี้ก่อนฉันนะครับ
แกะ ก็ได้แกะสามถ้วย ไม่ได้อยากได้สามถ้วยให้แม่ชีอย่างเดียว โยมไปแกะช่วยกันตรงนั้นก็ได้ไม่ ไม่ได้สามถ้วยพอแล้ว ทำไมนี่มันไม่เข้ากันอ่ะไม่ได้สามไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมาดู บรรยากาศในศาลาตอนเช้าครับ ก่อนที่จะฉันภัตตาหารนะครับ กับข้าวอะไรต่างๆนะครับ ก็จะต้องจัดเตรียม ถวาย แม่ชี <coughs> อันนี้เป็นทางขึ้นศาลาด้านหลังนะครับ ถ้าขึ้นศาลาด้านหลัง ก็จะขวามือ นะครับ ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นที่นั่ง ฉันสำหรับพระสงฆ์ นะครับ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นแม่ชีนะครับ ซึ่งแม่ชีที่วัดเรานี้นะครับ ตอนนี้ เยอะมากนะครับ จากหน้าสุดมันจะถึงหลังสุดแล้วก็โค้งเป็นตัวยูกลับไป นี่ครับ ชุดขาวเต็มศาลาเลยครับ นี่คือแม่ชีที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ต้องนั่งเป็นตัวยูย้อนกลับไปละนะครับ หลายร้อยนะครับแม่ชีเราที่นี่นะครับ มีโค้งเป็นตัวยูกลับมา เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูฝั่งแม่ชีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยข้ามไปดูฝั่งพระนะครับ วันนี้หลวงตาไม่อยู่ตอนเช้านะครับหลวงตาไป เป็นตัวแทนนะครับอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ มันก็จะไม่มีสนทนา หลวงตาก็ไม่ได้มาสนทนาในช่วงเช้า ทุกคนก็จะขึ้นนั่ง ประจำที่เร็วกว่าทุกวันนะครับ แม่ชีที่บวชใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมาอยู่ปลายแถวตรงนี้นะครับ ใครบวชก่อนก็ได้อยู่หัวแถวเนาะนะครับ ตอนนี้ก็คือที่นั่งยังไม่พอ นะครับ ที่นั่งไม่พอกันนะครับ นี่คือโค้งตัวยูกลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องรอทำที่นั่งเสริมให้นะครับเพื่อจะได้มีที่นั่งพอกัน สำหรับแม่ชีเนาะ
พอไปยึดเป็นจริงเป็นจังเป็นว่า
ครับ
นี่พวกหินแตก ถ้าไม่มีฐานของกายมันก็จะไม่เห็นว่าใคร
เดี๋ยวเรามาดูว่าแม่ชีเยอะขนาดไหน
ไปภาวนาด้วยกัน7 คน เป็นบ้า
นี่เป็นบรรยากาศก่อนฉันเช้านะครับ
คนเดียว คนดูไม่เคยสงบต้องเอาผ้าผ่านเข้าไปลงเขา
ส่วนพระสงฆ์ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับพระสงฆ์ก็อยู่ฝั่งขวามือนะ
ต้องกลับมาหาลูกปู่ลูกปู่จับลูกปู่เลย นะ
ครับแม่ชีก็อยู่ฝั่งซ้ายมือ
มีคำถามต่อจากคุณมนชัยนะคะถามว่าผมเคยนั่งดูลมหายใจไปสักพักร่างกายก็หายไปอย่างนี้ใช่ฌานสี่ไหมครับเหมือนตกหลุมตกบ่อ
นะครับ
ไม่ถ้าอย่างนี้นะมันก็เป็นฌานสี่นะแต่ว่าพูดถึงตัวนี้สบายเลย ถ้ายังมีความรู้สึกตัวอยู่แสดงว่ายังเข้า ไม่ได้เข้าไป ตกหลุมเข้าไปในรูถ้ำนะถ้ารูถ้ำหายเข้าไป โอ้ ยาว หายไปกี่วันไม่รู้ นะ กูนี่เคยมาหมดเลยตาลืมตาขึ้นไปสู่วันใหม่ละ โอ้ยทำมาเยอะ นะไม่มีใครเป็นพระอรหันต์หรอกครับ กูเป็นวันละสองหนก็มี บ้า ถ้าทางบ้ามาตัว กูบ้ามาหลายปี
แล้วก็จะมี
เมื่อปี 42 43
อาหารสำหรับ เตรียมถวายเลื่อนถาดนะครับเป็นอาหารเลื่อนถาด
4 5 โอ้ยบ้าเป็นบ้า
แต่ละจุดนะครับที่จะต้องถวายแต่ละจุด
เห็นหมด นั่งอยู่นี่เห็น
เพราะว่าแถวยาวถ้า นะครับถ้าเลื่อนเฉพาะ หัวแถวกว่าจะถึงท้ายแถวก็คง
กูเห็นแล้วกูมองมาทางไหน แสง
ใช้เวลานานต้องแบ่งเป็นจุดๆ
พระในวัดเห็นนอนอยู่ในกุฏิเนี่ยกูนั่งอยู่กุฏิกูเห็นหมดเลย
นะครับก็เลยต้องแบ่งเป็นจุดๆ
นะ แต่ทุกวันนี้ดีแล้วกูไม่เห็นเพราะไม่ชีแล้ว คงน่าเกลียดนะกู พอแล้วมั้ง กี่นาทีแล้ว เอาไว้ถามพรุ่งนี้ก่อนก็ได้ ใช่พรุ่งนี้เอาคำถามไว้อีกพรุ่งนี้นะ พ่อวันนี้ทำแอปเปิลไว้มวยใหม่ไว้มวยเพิ่งออกมา มวยใหม่นะไม่ใช่เนาะ หลวงตาเพิ่งออกมาใหม่เพิ่งเริ่มต้น นะพรุ่งนี้ เราหลวงตาจะพุธพฤหัสนะ 2 วัน2 วัน พุธพฤหัส นะ พรุ่งนี้อีกวันค่อยถามต่อ แล้วมีคนดูถึง100ไหม อ๋อแสดงว่า
คือแม่ชีนะครับ
มันมีคน ถ้าตั้งคำถามมาทีพรุ่งนี้เอาไว้ตอบนะถามได้ทุกเรื่องนอกจากหวย
ยังไม่ถึงหัวแถวเลยนะครับตอนนี้
ไอ้น้องเป็นไงน้อง มาจากบ้านนี้ ทัน นะเนี่ย บูชาธรรมเนี่ย กัมพูชาตอนนี้มาเท่าไหร่วะ เมื่อที่แล้วได้เท่าไหร่นะ ไม่ ที่กูแบ่งให้ใครแล้ว นี่ นะ ได้คนละเท่าไหร่
นะครับ นี่คือ หัวแถวเริ่มต้นแม่ชีเนาะนะครับ วันนี้หลวงตาไม่อยู่นะหลวงตาว่างแล้วตรงนี้นะครับ
งั้นวันนี้กูจะได้ไหม
ก็จะเป็นตาหลวงนะครับที่จะเป็น
ของน้องบูชาธรรมหลวงตานะคะคุณคสาวดี 200 บาท
พระเถระนะฮะที่จะเป็นผู้นำ
คุณจินตนา100 บาทคุณวิศรุ 200 บาท
อันนี้ก็สังกะรีที่จะ
คุณบุญเรือน100บาท
ยก อาหารขึ้นถวายพระสงฆ์นะครับ
นันทชัย 300บาท คุณซีอิ๊ว100บาทคุณฟ้าใหม่100
ยังครับ เอาเลยไม่เป็นไรครับ <laughs> สาธุครับ อ๋อครับ นี่ก็จะเตรียมกราบพระแล้วนะครับ กราบพระแล้ว
หลวงตาด่า โนหลวงตา
นะครับ ครับ พระกราบแม่ชีกราบแล้วก็ฆราวาสกราบนะครับ เสร็จแล้วก็จะเลื่อน ภัตตาหารถวายพระนะครับตอนเช้านะครับ
มาไม่คิดจริงออกมามันถ้ามันเข้าไปมากๆจริงๆหายใจอยากหลับไม่ใช่หลับนอนนะแต่หลับตา นะ หลับตา ดูลมเบาๆ มีสติอยู่ในลม
ซ้ายมือก็จะถวายแม่ชีนะครับข้างหน้าก็จะถวายพระนะครับ
ร่างกายเราเนี่ย นะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ใช่ของมันมันเดิมนั่นแหละมันไม่ได้ไปไหนหรอก นะ ไม่ได้ไปเห็นเพราะไปคิดเอาเนี่ยไม่ใช่เราก็ต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกนึกคิดอะไรอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์หลายๆคนนะถึงช่วงนี้ก็อยากมาคุยด้วยมาฟัง แล้วที่ผมเป็นประโยชน์ พ่อก็ เลยไปทำงานหนักขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็พอใจพอใจอยู่พอใจกับธรรมของตัวเอง
ขั้นตอนการถวายพระนะครับก็คือจะมี สองคนข้างล่างนะครับนั่งแล้วก็ยกนะครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นคนประเคนถวาย นี่นะครับ พอถวายเสร็จพระท่านก็จะตักเอาเฉพาะที่ท่านต้องการฉันเท่านั้นนะครับ แล้วท่านก็จะเลื่อนถาดไป
พูดถึงเรื่องลมหายใจท่าน
นะครับฝั่งแม่ชีก็เหมือนกันนะครับ
ท่านก็จะเลิก
แม่ชีก็เหมือนกัน แต่แม่ชีเนี่ยไม่ต้อง ฆราวาสไม่ต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อจะ ถวายนะครับแค่ ยก
ร้อนเสียดแทงมากนะ
นะครับ ยกถาดขึ้นถวายอันนี้เจมส์กับเจฟฟี่นะครับเนี่ยยกขึ้นท่านก็รับเสร็จก็ท่านก็เลื่อนต่อเลย อันนี้คือฝั่งแม่ชีนะครับ แต่ถ้าฝั่งพระนี่จะต้องมีคนหนึ่งคนขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อจะประเคน นี่คือข้อแตกต่างในการถวาย ระหว่างพระกับแม่ชี นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับเวลาถวาย ก็คือถ้าเป็นฝั่งพระจะมี ฆราวาสขึ้นไป ประเคนก่อน แล้วก็ฝั่งแม่ชีไม่ต้องขึ้นไปนะครับแค่ ยกขาขึ้นไปให้ท่านรับก็เสร็จเลย อันนี้คือข้อแตกต่างเนาะ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นแม่ชีฝั่งขวามือก็เป็นพระนะ
ทำไมต้องมาบวชมาอะไร ทำไมต้องมา
นี่นะครับอันนี้คือ ตอนถวายก็จะเป็นอาหารคาวก่อนแล้วก็เป็นของหวานหรือผลไม้ นะครับ
ไม่มีกระดาษ กลัวลื่น
ครับ
ความลำบากความยากจน มันไม่รู้หรอกว่า
คือบรรยากาศการประเคนถวาย ภัตตาหารนะครับ
คนทักหลวงพ่อหลายคนว่าทำไมหลวงพ่อช่วงนี้ทำไมหายใจ
หลังจากที่ท่านเลื่อนถาดมาแล้วนะครับท่านก็จะตักเอาเฉพาะปริมาณที่ท่านฉันท่านก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ
หลวงพ่อไม่ได้ไปสนใจเรื่องลมละ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นของมันเองอย่างเงี้ย
ในการประเคน ลำดับแรกก็จะเป็นข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวเหนียว ก็จะประเคนข้าวก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยอาหารคาว แล้วก็ตามด้วยอาหาร หวาน นะครับ สวัสดีครับคุณปิยพรคุณทองคูณคุณแจ่มจันทร์นะครับคุณรัตดานะครับ สาธุสาธุนะครับวันนี้มาให้ชม ไลฟ์สดบรรยากาศในศาลาสิ้นคิดวันที่หลวงตาไม่อยู่ <laughs> ก็คือจะฉันเร็วขึ้นนะครับปกติถ้าหลวงตาอยู่หลวงตาก็จะสนทนาธรรมก่อน นะครับและในช่วงที่ประเคนถวายหลวงตาก็จะสนทนา รอให้การเลื่อนถาดถวาย เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับหลวงตาเขาจะให้โอวาทก่อนฉัน นะครับแต่วันนี้หลวงตาไม่อยู่ก็เลย ประเคนเร็วขึ้นถวายอาหารเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ นะครับอันนี้คือจุดที่สอง นะครับจุดที่สองที่แบ่งจุดในการ เลื่อนถวายภัตตาหารนะครับเพื่อให้ ถวายได้เร็วขึ้นนะครับหรือว่าการตักอาหารได้เร็วขึ้น เพราะว่าพระเรา200กว่าเกือบ300แล้วตอนนี้ เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องแบ่งเป็นจุดเป็นจุดในการเลื่อนถวายนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นถวายพระก็จะมีคารวะขึ้นไปประเคนข้างบน หนึ่งนะครับแล้วก็ข้างล่างก็ยก นี่ก็นาคมาช่วยยก นะครับนาคมาช่วยยก ประเคนถวายเนาะ
มันต้องเป็นสมาธิ
ครับ
ไม่มีทางนิวรณ์
อันนี้เป็นฝั่งพระนะครับ
มีสมาธินิวรณ์
หลังจากที่เราได้เห็นฝั่งชีแล้วเรามาชมฝั่งพระบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณปุณณัฐานะครับ
มันศีลมันเหมือนกันเป็นอันเดียวกัน แยกกันไม่ได้
ฝั่งนี้คือฝั่งพระสงฆ์นะครับ
ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ
เนื่องจากว่าแถวยาวเหยียดนะครับ พระสงฆ์ก็จะมีจุดที่3นะครับ อันนี้จุดที่3ที่จะต้อง มีฆราวาสขึ้นมาประเคน นะครับประเคนภัตตาหารข้างบนหนึ่งนะครับแล้วก็ ยกข้างล่าง2นะครับนอกนั้นก็ช่วยกันเลื่อนถาด นะครับนอกนั้นก็ช่วยกันเลื่อนถาด นะครับ
เราไม่ได้ไปข่มมันเอง ไม่ใช่เราเรื่องตรงนี้ มันไม่พูดมันไม่รู้เรื่อง เพราะมันมีน้อย มีน้อยมากไม่ใช่น้อยธรรมดาด้วยในโลกนี้ ส่วนมากก็จะไปอ้างครูอาจารย์ อ้างว่า ครูบาอาจารย์อะไรอย่างหลวงปู่ ท่านพูด รู้ ท่านก็พูด
นี่เป็นฝั่งพระนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4จุดนะครับ มี4จุดที่จะต้อง ประเคนถวายเนาะ แถวนี้ก็จะยาวนิดนึง นะครับ แถวนี้ของพระก็จะยาวนิดนึงนะครับ ครับสวัสดีครับ แล้วก็อันนี้คือจุดที่4อันนี้ประเคนเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่4เราต้องมีฆราวาสขึ้นไปประเคนด้านบนหนึ่ง ไม่ยังละหอแนวนั้นสามเหลี่ยม แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายนะครับซึ่ง อยู่ที่ศาลา เขาเรียกว่าศาลาหลังบาตรนะครับ ที่โรงล้างบาตรก็จะ แบ่งพระไปอยู่โซนนู้นนะครับ ก็ครูบาทุยแล้วก็ สามเณรนะครับ จะไปอยู่โซนนู้นนะครับเพราะว่าที่นั่งไม่พอกันแล้ว นะครับที่นั่งไม่พอกัน สาธุสาธุ ช่องแคงดูครับผม ครับนะครับ นี่คือ นะครับ ซึ่งนะครับ พอพรุ่งนี้มีบวชพระอีกนะครับเห็นไหมครับที่นั่งก็จะไม่พอกันแล้ว นะครับ ที่นั่งพระเราก็จะไม่พอกันนะเพราะว่าพระมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่รอบวชพรุ่งนี้ก็9รูปแล้วก็ ถัดไปอีกก็ประมาณ13นะครับ นี่คือบรรยากาศในศาลาสิ้นคิดเช้านี้นะครับ ทั้งฝั่งพระนะครับและก็ฝั่งแม่ชีเนาะ มาไลฟ์สดให้ดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับจะได้เห็นบรรยากาศว่า คนเป็นพันที่อยู่ <laughs> ในวัดนี้เขาอยู่กันยังไงอันนี้ก็เป็นพวก ฆราวาสเนาะนะครับ มีทั้งผู้มาปฏิบัติธรรมมาทั้งที่มาทำงานนะครับมาช่วยงานก็มี นะครับ แม่ชีก็ต้องใช้ถาดเลื่อนเหมือนกันเนาะ นะครับ ใช้ถาดเลื่อน
เหมือนกินใบผักบุ้งต้องหั่นเร็วๆนะ อร่อยดีมากเลย
นะครับ ใครอยู่หัวแถวก็ได้ตักก่อนเนาะใครอยู่ท้ายแถวก็ต้องรอนะครับ เป็นการฝึกความอดทน นะครับฝึกความอดทนฝึกขันติ เหมือนกันเนาะนะครับ กว่าที่อาหารจะมาถึงท่านก็ต้องนั่ง พิจารณา นะครับ ซึ่งถ้าเป็นวันปกตินะครับก็จะต้องรอฟังหลวงตา สนทนาแล้วก็ให้โอวาทนะครับถึงจะเริ่มฉันได้ นะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะ ไลฟ์นะครับกลับไปด้านหน้าสุดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรับปิ่นโต เดี๋ยวเรารอรับพรนะครับ เดี๋ยววันนี้ตาหลวง62นะครับท่านจะให้พรก่อนฉันเนาะนะครับเดี๋ยวเรารับพรแล้วเราค่อยปิดไลฟ์เนาะ นะครับรับพรก่อนแล้วค่อยปิดไลฟ์ นี่นะครับ คิดดูครับแต่ละวันนะครับคนเป็นพันนะครับ จะต้องมีโรงครัวเนาะนะครับ จะต้องมีโรงครัวสำหรับให้ ทำอาหารนะครับเพื่อ ถวายให้เพียงพอต่อการขบฉัน ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในวัดนี้ ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างแต่สูงมาก นะครับ ค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยนะครับ ทุกคนถือว่าเป็นลูกหลวงตาหมดเนาะหลวงตาดูแล นะครับ ไม่ให้อดอยาก หลวงตาดูแลลูกหลานที่เป็นพระเป็นชีเป็นฆราวาสในวัด ทุกคนให้มีอยู่มีกิน ขอให้มาปฏิบัติ นี่คือความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่หาได้ยากยิ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฆราวาสเนาะ ฆราวาสที่มาปฏิบัติธรรม หรือมาวัดนี่นะครับเวลาที่ จะกินอาหารนะครับเขาก็จะมานั่งแถว เป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบแบบนี้แหละ นะครับเพื่อความงดงามแล้วก็รอ ถาดเลื่อน นะครับแล้วก็รอถาดเลื่อนเหมือนกัน หลังจากที่พระท่านตักแล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวพอฆราวาสก็ค่อยตักสาธุนี่นะครับ สำหรับผู้ที่มาวัดมาฝึกตน นะครับมาขัดเกลาตัวเองมาปฏิบัติธรรม1 วัน 2 วันแล้วแต่ได้หมด นะครับ นะครับ โซนนี้ถือว่าอาหารมาเร็วนะโซนนู้นน่ะโซนแม่ชีเนี่ยถาดยังมาไม่ถึงเลย เนี่ยของเรายังมาถึงก่อน นะครับเพราะว่าพระเยอะชีเยอะเนาะวัดนี้นะ รอจ้ะใจเย็นเนาะ ทุกคนก็นั่งเป็นแถวเป็นระเบียบนะครับสงบในธรรมเนาะ นะครับ นี่ก็นาคนะครับ9 ลูก1 ใน 9ชุดนี้พรุ่งนี้ก็จะ เปลี่ยนนะครับเป็นผ้ากาสาวพัดเรียบร้อยเมื่อวานคนดู 6,000 กว่าฮะคนดู
ประกาศเริ่ม
6,000 กว่าเมื่อวานนี้
ประกาศอย่างเป็นทางการ
คนก็เห็นผมด้วย
ขอความร่วมมือเรื่องของความร่วมมือ
นะ
กรุณาอย่า เอาถุงพลาสติกหรือพลาสติกต่างๆลงไปในเศษอาหารแม่ชีขอมา มันทำให้บริหารจัดการไปต่อยาก วุ่นวายกับการบริหารจัดการแยกขยะ ขอให้แยกแต่ต้นทางนะครับ พลาสติกต่างๆที่มีอยู่ให้เอาไปทิ้งที่นู่นที่ทางโรงล้างบาปมีถังขยะรองรับอยู่ เอาความร่วมมือนะครับ ทุกคนเลย ประกาศมาเพื่อทราบไปทั่วกัน ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอโอกาสคณะสงฆ์ ขอโอกาสคณะแม่ชี ยะถาวาริวหังปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสันตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุวันโนสุขัง บาลัง
สา
สา
ธุนะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่มา
ธุ
คอมเมนต์มาทักทายร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ ครูบาไพศาลก็ได้ให้พรไปเรียบร้อยนะครับก็จะขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับคุณนฤทธิ์ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ใช่ไหมใช่ครับใช่ครับนะครับ ครูอู๊ดครับสวัสดีครับคุณครูโอ้ครูอู๊ดสวัสดีสวัสดี <laughs> นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับไลฟ์สดบิณฑบาตตอนเช้าแล้วก็บวชพระพรุ่งนี้เจอกันนะครับ สำหรับวันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ